กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมช่อง TeeTo Story ครับวันนี้ พาเจ้า yamaha finn ของที่ผมใช้เป็นประจำเนาะเข้ามา เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ลองมาดูไส้กรองอากาศด้วยเพราะผมไม่เคย เปลี่ยนไส้กรองอากาศรถคันนี้เลยครับก็เลยให้ช่างมา เปลี่ยนให้ด้วยนะครับตั้งแต่ออกรถมายังไม่เคยเปลี่ยนเลยตัวนี้ก็14,000 กว่าโลแล้ว ตั้งแต่ปลดประจำการไม่ได้ขับไลน์แมนก็ไม่ค่อยได้ดูแลมันนะครับก็เลยมีโอกาสก็เลยได้เข้ามาดูแลสักหน่อย นี่ตัวนี้ กรองอากาศตัวนี้ ข้างล่างนี้ ตัวนี้ก็เป็น อยู่ช่างแถวบ้านนะครับ แมนบ่แมนตัวเดียวกันบ่ บ่เคยเปลี่ยนเลย
อันนี้สะอาด
แต่ยังสะอาดอยู่เนาะ เราออกมาดูก่อนก็ได้ ก็ยังสะอาดอยู่เนาะ สมควรต้องเปลี่ยนไหมช่าง
เปลี่ยนครับครบระยะการใช้งาน
ต้องครบระยะใช่ไหมโอเคเปลี่ยนเลยก็ได้ครับถ้าเปลี่ยนไอ้ตัวนี้มันเท่าไหร่ถ้าตามศูนย์
ที่
เราเช็คอีกทีหนึ่งก็ได้
ตัวนี้ เออนะ
ตัวเดียวกัน นะครับเตรียม เพราะว่าถ้าอยากให้อยู่ในประกันเราก็สมควรเปลี่ยนให้ตามระยะทางครับ เพราะ yamaha finn ใครที่ออกก็มีประกันเท่าไหร่5 ปีหรือ 50,000 กิโลแหละครับประมาณนั้น104 บาทใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเลย รอบนี้ผมเปลี่ยนอะไรหัวเทียน
หัวเทียน
หัวเทียนด้วย
เครื่อง
อ๋อก็มี3อย่างเปลี่ยนหัวเทียนด้วย หัวเทียนที่ศูนย์อยู่เท่าไหร่ครับ80 บาท
นี่มัน
นี่ตัวใหม่
อันนี้มันจะเป็นกองเปียก
เหมือนกันใช่ไหมครับ
กองเปียกครับผมนี่ก็ฝุ่น
อ๋อ นี่อันนี้อันเก่านะอันนี้อันใหม่นี่ประมาณนี้เลย ก็เปลี่ยนเลยครับผม โอเค ไอ้มันคือห่อนยังสีครับสั่งมันทำไมมันร้อนอย่างนี้ทำมาออกมาไหม
ไหนตัวนี้บอกตัวนี้เป็นตัวเก่าครับ
นี่ ครับ ตัวเก่าที่เปลี่ยนออกมาใช่ไหมครับ
ตัวเก่าแมนครับมันอยู่ในห้องเผาไหม้มันก็ห่อนเป็นธรรมดา ตัวนี้มันจะมีสีขาวนะครับสี สังเกตตรงเขี้ยว มันจะกินน้ำมันเผาไหม้สมบูรณ์ครับแต่ถ้าเป็นสีดำจะเป็นเผาไหม้หลาย
อ๋อ ตัวนี้เขาเผา
ครับ
มันเผาใหม่เปลืองน้ำมันใช่ไหม
เปลืองน้ำมัน ถ้าเป็นสีน้ำตาลมันก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อ๋อที่เราต้องเปลี่ยนมันก็โอเคกว่าเปลี่ยนดีกว่าเนาะ
นะครับเผาไหม้ปกติ ใช่ครับ
ครับประมาณนี้อันเก่า
เผาไหม้ครับน้ำมันเผาไหม้ปกติ
โอเคครับ นี่เลย
จุดตรงกามเบรกด้วย
มัน
แต่ตัวนี้มันไม่มีปัญหาหรอก
มา ใช่ไหม
ใช่ส่วนมากมันจะมีปัญหาตัวนี้
อ๋อ
สปริงอย่างนี้มัน
แล้วมันเกี่ยวไหมว่าเวลาเราตั้งล้อไม่ตรงเงี้ยตั้งโซ่ไม่ตรงเงี้ยมันก็มีส่วนเนาะ
มีผลครับ
มีผลเนาะ
แน่นครับมันก็บิดอยู่แหละถ้าตั้งรอก็ตรง
มันก็เลยติดแน่
ใช่ตัวนี้มันก็บิดอยู่แล้วแต่ว่ามันก็มีระยะเป็นอิสระของมันอยู่ครับ
ลองเช็คโซ่ให้พี่หน่อยได้ไหมว่ามันย่นแห้งปะ มันย่านแห้งปะ
โซ่ก็จะหมดแล้ว
นี่ ครับโซ่ผมก็อีกไม่นานคงได้เปลี่ยนแล้วครับผมดูตรงตั้งโซ่ก็เนี่ยจำแล้ว ไม่ได้ทำคลิปให้ดูก็เลยอัปเดต yamaha finn ที่ผมใช้เนาะก็ยังใช้ดีเหมือนเดิมครับแต่มันไม่ค่อยได้ใช้สมบุกสมบันเหมือนแต่ก่อนตอนที่ผมวิ่งไลน์แมนอ่ะ ก็ช่วงนี้ปลดประจำการแล้วก็วิ่งตามหมู่บ้านนี่แหละซื้อ วิ่งไปตลาดบ้าง เข้าเมืองบ้างนานๆทีให้พ่อเป็นคนขับ ไม่ค่อยได้ล้างเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายก็รวมๆแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่เท่าไหร่ครับพี่นี่
เครื่อง115 บาท
115 บาทกรองอากาศ105 บาทแล้วก็หัวเทียน80 บาทใช่ไหม
ครับ
ก็รวมๆประมาณ300นะครับประมาณนั้นแหละ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับป้ายทะเบียนมันยังไม่ติดเลยนะ แล้วก็ยังใช้ท่อของที่ เป็นท่อเปิดเนาะให้มาอยู่ใช้ดีอยู่ สภาพก็ประมาณนี้ไม่ได้ล้าง โอเคในคลิปนี้ถ้ามีอะไรสอบถามถ้ามีอะไรก็สงสัยก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ในคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับสวัสดีครับ ช่าง
ไอ้
ก็ให้ช่างฉีด
2249 ของพีมัน ของพีมัน6889เดี๋ยวพี่ส่งเบอร์ ค่อยโทรส่วนมาพี่สิได้
เบรกมันชอบติดกันเนี่ยครับ
อ่า
แต่ถ้าเราโดนน้ำโดนอะไรหน่อยมันก็ชอบติดต้องฉีดโซแนกอะไรหน่อย